ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ วิจารณ์แซดครูพานักเรียนทัศนศึกษาบ้านลุงพล ตั้งคำถามเด็กได้อะไร โซเชียลวิจารณ์แซดหลังมีคลิปครูพานักเรียนทัศนศึกษาบ้านลุงพล ตั้งคำถามเด็กได้อะไรขณะที่ครูชี้แจงไปมาแล้วหลายที่ ระหว่างทางกลับเด็กอยากดูพญานาคเลยแวะพาเด็กไปดู จากกรณีที่โลกออนไลน์นั้นมีการแชร์คลิปครูนักเรียนไปทัศนศึกษาที่บ้านกกอก ซึ่งเป็นบ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคลิปจะมีภาพของเด็กๆที่ วิ่งลงจากรถบัสไปหาลุงพลและภรรยา โดยมีชายคนหนึ่งระบุว่าเป็นครูและเป็น เอฟ ซี รู้ว่าบ้านลุงพลมีงานใหญ่จึงพาเด็กมาดู ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก หลายคนตั้งคำถามว่าการทัศนศึกษาคืออะไร และที่บ้านลุงพลเป็นแหล่งเรียนรู้หรือให้เด็กได้ศึกษาอะไร จากการสอบถามนายพนินศักดิ์กลางประพันธ์ ผอ.โรงเรียนพรานอ้น ตำบลคำอาหวน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ครูซึ่งปรากฏอยู่ในคลิปทางโทรศัพท์ทราบว่าตนเป็นคนพาเด็กๆไป ทัศนศึกษาบ้านลุงพลเอง ซึ่งการทัศนศึกษานั้นเป็นโครงการที่ทำประจำทุกปีตามนโยบายของทางโรงเรียนและกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งวันนั้นได้พาเด็กนักเรียนไปสถานที่ท่องเที่ยวมาแล้วหลายแห่ง และกำลังจะเดินทางกลับจังหวัดมุกดาหาร ระหว่างทางเด็กๆอยากดูพญานาคจึงพาเด็กๆแวะชมพญานาคที่บ้านลุงพล เนื่องจากเห็นว่าจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามว่ารู้หรือไม่พญานาคที่ก่อสร้างอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เพราะเป็นการรุกพื้นที่ป่า และการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน ผู้อำนวยการคนดังกล่าวก็ตัดสายทิ้งไป คดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงบทอวสานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลั่น เสร็จวันไหนก็วันนั้น ตามคาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี ร่ายยาวจะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน ย้อนถามสื่อใครสักคนพาตัวเด็กไป ทั้งที่รู้ว่า เอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้น เล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่จะโดนข้อหาอะไร ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า ขณะนี้ยังไม่กำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี หากถึงวันที่ทุกคนรอคอยการชี้แจงเรื่องของตำรวจก็จะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน แต่อะไรที่เล่าได้ก็จะเล่าให้ฟัง แต่หากทำแล้วเสียหายอาจจะเล่าไม่ได้ เพราะการจับกุมใครสักคน หลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริง ว่าเขาทำผิดยังไง สิ่งที่แจ้งต่อตัวผู้ต้องหา อาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขายังไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุ อาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด ส่วนจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น การแจ้งข้อหาจะต้องมีการลงมติกันในรูปแบบของพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็นที่เห็นว่าควรจะต้องเพิ่มเติมและพูดคุยกันอีกที แต่หากถามกลับมาว่าหากใครสักคนพาตัวเด็กไป ทั้งที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้น และเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้ แต่ทางพนักงานสอบสวนก็จะมีการพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไร โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบเพราะยังคงหารือกันอยู่ ขอยังไม่พูดในตอนนี้ ขอให้มีคำตอบแบบเป็นทางการก่อน เพราะเกรงว่าจะเสียหายต่อรูปคดี ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่นั้นจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายใหม่ อนาจารศพหรือไม่นั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนกรณีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้นถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่นั้น ปัจจุบันการสู้คดีจะสู้กันอยู่สองทาง คือสู้กันในศาลกับสู้ทางโซเชียล ก็ต้องว่ากันไป แต่ตำรวจให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่า เราก็มั่นใจถึงจะต้องทำ ส่วนเมื่อวานที่มีนักกฎหมายมาออกรายการทีวีและพูดว่าไม่สนใจไมโทคอนเดรีย DNA โดยให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นของน้องชมพู่เองก็ได้นั้น ก็ต้องฟังรายละเอียดจากเขา ตนไม่ได้ฟัง แต่ได้อธิบายไว้ว่าไมโทคอนเดรียเป็น DNA ที่สกัดโดยวิธีที่แตกต่าง โดยจะไประบุว่าจะเป็นของใครคงบอกไม่ได้แน่ชัด แต่หลักฐานทุกชิ้นก็สำคัญหมด เพราะต้องนำหลายๆอย่างมาประกอบกัน ไม่ได้ใช้หลักฐานเพียงชิ้นเดียว พร้อมย้ำว่ายังเหลือที่ต้องสอบเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แต่ประเด็นที่สอบเพิ่มเติมยังตอบไม่ได้ โดยจะมีการสรุปกันอีกที ไม่มีกำหนดว่าวันไหน คดีน้องชมพู่เตือนแล้วลุงพลไม่ฟัง ไอ้ไข่ก็มา เพจแฉลุงพล ระดมของขลัง ดูด เอฟ ซี พระพลเปิดปม แตกหักเพราะสร้างพญานาค ทีมข่าวได้เดินทางไปที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ได้พูดคุยกับนางพงสุดาเชื้อคนแข็ง หรือย่าน้องอาชิ ให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ไลฟ์สดว่าจะมีการร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้อายัดบัญชีลุงพลป้าแต๋น ยูทูบเบอร์หนึ่งราย และนางรำอีกหนึ่งคน ซึ่งคาดว่านางรำคนดังกล่าวคือย่าน้องอาชีนั้น นางพงสุดาให้สัมภาษณ์ว่า จากที่นายอัจฉริยะออกมาไลฟ์สด ตนก็ไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใด เพราะตนนั้นได้ปรึกษาทนายและมอบหมายให้ทนายความจัดการเรื่องนี้แล้ว ตนรู้สึกเสียใจ เพราะว่าไม่ได้รู้จักกับนายอัจฉริยะเป็นการส่วนตัว แต่กลับมากระหน่ำซ้ำตนเช่นนี้ และตนก็ขอตอบว่าตนนั้นบริสุทธิ์ใจ ตนแค่ทำหน้าที่นางรำแก้บน และเท่าที่ตนปรึกษาทนายความนายอัจฉริยะไม่สามารถที่จะอายัดบัญชีธนาคารของตนได้ สำหรับเมื่อวานนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาเก็บ DNA แม่น้องอาชิเพิ่มเติม เพื่อนำไปประกอบคดีน้องชมพู่ ซึ่งแม่น้องอาชิหรือลูกสะใภ้ของตนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ด้านกรณีเพจกูจะแฉเดี๋ยวกูจัดให้เวอร์ชั่นสามได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่บริเวณฐานตั้งพระพุทธชินราชหน้าบ้านลุงพล ซึ่งมีการตั้งรูปปั้นไอ้ไข่พร้อมกับบรรยายข้อความว่า การที่ตั้งรูปปั้นไอ้ไข่ที่บริเวณบ้านลุงพลเป็นการหากินกับความเชื่อของชาวบ้านหรือไม่ ต่อมาทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนางนลินทร์เงินนาม ชาวบ้านกกอกให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับรูปปั้นไอ้ไข่ตนทราบว่าเมื่อเดือนธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมามี เอฟ ซี ทางภาคใต้นำรูปปั้นของไอ้ไข่มาให้กับลุงพลจริง แต่ตนนั้นก็ไม่เคยเห็นรูปปั้นดังกล่าวด้วยตาของตัวเองและไม่รู้ว่าลุงพลเอารูปปั้นไอ้ไข่ไปไว้ที่ไหน กรณีเพจกูจะแฉเดี๋ยวกูจัดให้เวอร์ชั่นสามนำคลิปวิดีโอที่มีรูปปั้นของไอ้ไข่มาตั้งหน้าฐานพระพุทธชินราช ตนก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นรูปปั้นดังกล่าวตั้งอยู่หน้าฐานพระพุทธชินราชแต่อย่างใด เพราะพักหลังตนก็ไม่ค่อยได้ไปบ้านของลุงพล ทีมข่าวได้ไปตรวจสอบที่ฐานพระพุทธชินราชจุดที่ปรากฏรูปปั้นของไอ้ไข่ดังกล่าว ปรากฏว่าเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ทีมข่าวกำลังบันทึกภาพ กลับไม่มีรูปปั้นของไอ้ไข่ตั้งอยู่บริเวณฐานพระพุทธชินราช และจุดอื่นๆ บริเวณบ้านของลุงพล ทั้งนี้ทีมข่าวได้ย้อนภาพดูที่บันทึกไว้เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม หกสี่ ซึ่งก็พบว่ารูปปั้นของไอ้ไข่ตั้งที่หน้าฐานพระพุทธชินราชจริง คดีน้องชมพู่ล่าสุดไม่มีบัตรเชิญให้กับลุงพล แม่ชมพู่ปัดข้อเสนอเดินแบบอุปวิริยะ จัดใหญ่แฟชั่นวีค เชิดไม่เชิญลุงพล กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ภูเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร แต่ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นั้น ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ เวลา สิบสองนาฬิกา นายวิริยะพงษ์อาจหาร หรืออุ๊บวิริยะ ได้เดินทางมาที่บ้านกกอก จากนั้นคุณอุ๊บวิริยะได้ซื้อลอตเตอรี่ที่ลานพญานาคบ้านของลุงพล จากนั้นเดินทางมาที่บ้านของนางนรินทร์เงินนาม หรือป้าถอน และมีการพูดคุยกับป้าถอนประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะเดินทางไปทักทายกับตาชาญยายสมควร และน้าต่าย ก่อนจะเดินต่อไปที่บ้านของนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ เมื่ออุ๊บวิริยะมาถึงบ้านแม่น้องชมพู่ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชาได้เดินเข้ามาต้อนรับคุณอุ๊บวิริยะที่หน้าบ้าน จากนั้นแม่น้องชมพู่ได้เชิญคุณอุ๊บวิริยะไปนั่งพูดคุยกันในบ้าน หลังจากพูดคุยกับอุ๊บวิริยะ ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ตนมาบ้านกกอกเพื่อจะมาให้กำลังใจหมอปลาและน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา เพราะตนกับหมอปลานั้นเป็นเหมือนพี่น้องกัน ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และวันนี้ตนตั้งใจมาหาแม่สาวิตรีพ่ออนามัย รวมถึงปลาส้ม สุนัขของน้องชมพู่อีกด้วย ทั้งนี้ก่อนที่ตนนั้นจะเดินทางมาบ้านกกอกก็มีเสียงบางเสียง เสียงบางส่วนนั้นต่อต้านว่ามาทำไม มาให้กลืนน้ำลายตัวเอง แต่ตนนั้นก็ไม่สนใจคนเหล่านั้น ตนมาบ้านกกอกกว่าสิบครั้ง ตนมีความผูกพันกับบ้านกกอก และตนก็เห็นพ่อแม่น้องชมพู่ไลฟ์สดขายกระเป๋า ตนถือว่าเป็นอาชีพสุจริต และตนก็พร้อมที่จะสนับสนุนพ่อแม่น้องชมพู่ เสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง และหลังจากสงกรานต์ตนจะจัดงานถนนคนเดินกกอกบรรยากาศในงานจะมีร้านค้าและการเดินแบบ นางแบบ นายแบบที่ตนวางไว้ มีป้าถอน ตาม็อก สามีป้าถอน และเด็กๆในหมู่บ้านกกอก วันนี้ได้ทาบทามน้องสดิ้ง พี่สาวน้องชมพู่ ไปเป็นนางแบบด้วย และตนจะเทรนให้น้องสดิ้งด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม ตนอาจมีค่าตัวของนางแบบนายแบบเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเขาสำหรับงานถนนคนเดินกกอกที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน หกสี่ นั้น ตนอาจจะไปขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสียก่อน และตนคิดว่าวันนี้ตนได้มาทาบทามพ่อและแม่น้องชมพู่ไปร่วมงานเดินแบบอีกด้วย ด้านนางสาวิตรี แม่น้องชมพู่กล่าวว่า ในเรื่องของการเดินแบบพี่อุ๊บวิริยะมาทาบทามนั้น ตนคิดว่ายังไม่ตกลงเพราะตนมีความคิดเป็นนางแบบแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ตนนั้นรู้สึกดีที่คุณอุ๊บวิริยะมาเยี่ยม เพราะเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยม ตนยินดีต้อนรับเสมอ